สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาพบกับเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ ซึ่งในหัวข้อของหลักพื้นฐานการนับ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะมีโจทย์ปัญหามาให้มาจากหนังสือคอมบินาทอริกนะคะ โจทย์บอกว่าสนามกีฬามีประตูเข้าออกหกประตู ถ้ามีชายสองคน จะเข้าออกสนามกีฬาได้ทั้งหมดกี่วิธี ถ้าแต่ละคนเมื่อเข้าประตูใดแล้วจะออกประตูเดิมไม่ได้ อ่ะ ต่อมา เรามาแสดงวิธีทำกันดีกว่า อ่ะ เขียนไปเลยค่ะนักเรียน วิธีทำ วิธีทำเนาะ อ่ะ จากโจทย์จะเห็นได้ว่าสนามกีฬามีประตูเข้าออกหกประตู อ่ะ ถ้างั้นเรามาวาดรูปประตูกันดีกว่า ประตูที่ ประตูที่หนึ่ง อ่ะ วาดให้เป็นสี่เหลี่ยม ก๊อปปี้เนาะ ประตูที่ สอง ประตูที่สาม ประตูที่ สี่ ประตูที่ห้า แล้วก็ ประตูที่หก อ่ะ เราก็มาเขียนเลย อันนี้คือประตูที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ แล้วเราก็มาคิดกันเขาบอกว่ามีชายสองคน อ่ะ แต่เราเดี๋ยวเราเขียนไปก่อนว่าอันนี้คือทางเข้า ทางเข้า อันนี้คือทางออก อ่ะ จากนั้นเรามาคิดที่ชายคนที่หนึ่งมีวิธีเข้าประตูได้กี่วิธี อ่ะ ชายคนหนึ่ง ชายคนที่หนึ่งเข้าทางไหนได้บ้างคะ อ่ะ แสดงว่าเข้าได้ทั้งหมดเลยเนาะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ แสดงว่าชายคนที่หนึ่ง ชายคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง เข้าได้ กี่วิธีคะ หกวิธี อ่ะ ต่อมา หาทางออกว่าชายคนที่หนึ่งจะออกได้กี่วิธี เขาบอกว่า ออกประตูเดิมไม่ได้ อ่ะ แสดงสมมติว่าชายคนที่หนึ่งเข้าประตูที่หนึ่ง อ่ะ แสดงว่าตัดออกไปเลยเนาะ แสดงว่าออกได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ แสดงว่าชายคนที่หนึ่งจะออกได้ ห้าวิธี ชายคน ที่หนึ่ง ออกได้ ห้าวิธี อ่ะ แต่โจทย์เขาบอกว่ามีชายสองคน อ่ะ แสดงว่าเราต้องคิดของชายคนที่สองด้วย อ่ะ แต่ไม่มีเงื่อนไขว่าจะเข้าออกประตูเดียวกับชายคนที่หนึ่งไม่ได้ แสดงว่าก็เข้าได้ทุกประตู อ่ะ แสดงว่าเข้าได้กี่ประตูคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ก็เข้าได้หกประตูเหมือนกัน อ่ะ เขียนลงไป ชายคนที่สอง เข้าได้ หก วิธี อ่ะ แล้วทางออกล่ะ แต่ทางออกเขาบอกว่าออกประตูเดิมไม่ได้ แสดงว่าต้องตัดเหมือนเดิม อ่ะ แสดงว่าออกได้กี่วิธีคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าวิธีเหมือนกัน ชายคนที่สอง ออกได้ ห้า วิธี จากนั้นตัวเลขทั้งหมดใช่ไหมคะ เราก็จะใช้หลักการคูณค่ะ อ่ะ มาสรุปคำตอบกันต่อ ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นยังไงดี แต่ละคน เขาบอกว่าจะเข้าออกสนามได้กี่วิธีอ่ะ จะเข้าออกสนามกีฬา ได้ทั้งหมด กี่วิธีคะ อ่ะ ก็ต้องใช้หลักการคูณ หกคูณห้า คูณหก คูณห้า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ เราจับคู่ หกคูณห้าได้เป็น สามสิบ หกคูณห้าได้เป็น สามสิบ อ่ะ สามสิบ คูณ สามสิบ ได้ เก้าร้อย อ่ะ ได้ เก้าร้อย วิธี เป็นคำตอบ อ่ะ เป็นคำตอบนะคะ อ่า สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็ใช้ความรู้เรื่องหลักการคูณนะคะ จะได้ เก้าร้อย วิธี